สุขของเราก็เช้าวันใหม่ สุขง่ายๆด้วยจักรยาน บรรยากาศที่ความเย็นคูณสองเลยนะครับ ช่วงเช้าๆ ที่ปากบางพระ บนเส้นทางสร้างสุขหมายเลข 3144 ที่สวยงาม และมวลอากาศเย็นสดชื่น เยี่ยมมากๆ 6 นาฬิกากับ 3 นาทีแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศที่พวกเราได้สัมผัสอยู่เป็นประจำ สำหรับคนรักปั่นรักสุขภาพ ยามเช้าๆ ตี 5 เรามาจอยกัน บนเส้นทางสร้างสุขที่สวยงาม นี่คือสกรีนเลนบางพระนะครับ บางกอกเขามีสกายเลน บางพระเรามีสกรีนเลน บรรยากาศปั่นฟินมากๆ คืนฝนตก มวลความเย็นเช้า เช้าๆ ออกปั่น สดชื่นมากๆ นี่คือรูปแบบของการดูแลสุขภาพ ของคนรักปั่น คนรักสุขภาพ ในยามเช้าๆ ออกมาปั่นจักรยาน สูดโอโซน มวลความเย็นสดชื่น พระบาทบางพระไปด้วยกัน ตื่นตี 4 ออกปั่นตี 5 กลับเข้าบ้าน ถึงบ้าน 6 โมงครึ่ง นี่คือกิจวัตรประจำวันในการดูแลสุขภาพ ในการดำเนินชีวิตนะครับ เรียกว่าแบ่งเวลาออกกำลังกายในแต่ละวัน ดูแลกายสังขารให้มันอยู่กับเราไปนานๆ ทำแทนกันไม่ได้อย่างนี้นะครับ ต้องอาศัยทำด้วยตัวเอง สุดยอดครับ คนรักปั่น คนรักสุขภาพ เคมีตรงกันเรามาจอยกันนะครับ